มานิภิกขานิ สะตัมพลานิสะจิตตมรณานิ พุทธธรรมสังฆโพธิลุขาปูชนัตถายะ อันนี้นี่อันที่นั่นนะ อิมัสมิงฐานีก็ได้ อิมัสมิงฐานีคือหมายถึงว่า คือว่าในสถานที่นี้นะเนาะ อิมัสมิงฐานีอิมานิภิกขานิ สะตัมพลานิสะจิตตมรณานิ พุทธธรรมสังฆโพธิลุขาปูชนัตถายะ ข้าพเจ้าขอบูชา อิมัสมิงในสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาศรีมหาโพธิ์ เท่านั้นแหละ
ข้าหน่อย
อืม